สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวพฤษภนะครับได้เป็นไพ่ The Judgment แล้วก็เป็นไพ่ The Emperor Queen of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Six of Pentacles นะครับไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Queen ถือดาบทีนี้เรามาดูกันต่อในแถวล่าง สำหรับชาวพฤษภนะครับ เป็นไพ่ Six of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Four of Pentacles นะครับ Nine of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Page of Cups ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ Nine of Wands แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายอิทธิพลใต้สำรับเป็น Three of Pentacles นะครับโอเคครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานดีๆนะครับ เท่าที่ดูชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะ เป็นเรือนที่9ของลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยเพราะเป็นตำแหน่งที่ให้ความสุภะผลน่ะคำว่าสุภะเนี่ยหมายถึงความสำเร็จหมายถึงการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลอื่นเพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จได้นะครับหรือสามารถที่จะมีในเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆการเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่งไปในทิศทางที่ดีมีความสำเร็จได้รับเสน่ห์เมตตาจากบุคคลอื่นนะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะครับแต่มันคงจะต้องให้เวลากับการที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปถึงนะจุดปลายทางความสำเร็จได้มันอาจจะไม่ได้มาโดยง่ายแน่นอนมันต้องมีสิ่งต้องแลกมันมีสิ่งที่ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับในเรื่องของสิ่งเหล่านี้แต่ท้ายที่สุดนะมันมีโอกาสสำเร็จให้คุณพยายามทำในลักษณะของการที่อ่อนน้อมถ่อมตนพยายามทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่ามากๆแล้วก็พยายาม หนักเอาเบาสู้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากได้นะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันเนี่ยไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้คุณเองมีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จเกิดขึ้นมีไพ่ The Emperor นะครับมาพร้อมกับราชินีถือไม้คุณสามารถคิดทำและบริหารจัดการได้ค่อนข้างดีไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ช่วยหรือคุณจะเป็นเจ้านายหรือคุณจะเป็น คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากๆไพ่ Emperor นะครับ Emperor อย่างหมายถึงตัวคุณเองสามารถที่จะเป็นการเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่งเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนสุภะอย่างที่บอกไปว่าเราจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้ตำแหน่งในความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าไปอยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นและในช่วงประมาณ30 ธันวาดาวศุกร์จะโคจรขึ้นไปสู่เรือนกัมมะนะครับไปอยู่ในเรือนการงานและได้ตำแหน่งเป็นปัสสาวะทศาด้วย ปัสสาวะก็หมายถึง ปศุสัตว์นะครับ นะทศาก็หมายถึงภพเรือนที่10นั่นเองก็จะได้เกณฑ์พิเศษนะครับเป็นเกณฑ์ของความสำเร็จหรือเป็นในลักษณะของการมีตำแหน่งชื่อเสียงนะครับเกียรติยศสิ่งต่างๆที่ดีได้เพราะมันเป็นตำแหน่งองค์เกณฑ์ให้กับลัคนาพฤษภนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จได้มันมีค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับนะเพราะว่าคุณเองมันเป็นจังหวะที่เราจะแสดงผลงานสามารถที่จะได้รับโอกาสได้รับความไว้ใจสนับสนุนจาก บุคคลอื่นหรือผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็มีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับราชินีถือไม้สามารถที่จะควบคุมจัดการบริหารในเรื่องการบุคลากรหรือในเรื่องของคนได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ The Emperor หมายถึงตัวเราสามารถมีความโดดเด่นมีความสามารถที่จะขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่มีความสำเร็จได้คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นได้โปรโมทงานนะครับหรือว่าได้รับโอกาสสิ่งเหล่านี้ผลักดันให้กับตัวเรานั้นประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับก็ถือว่ายินดีกับในเรื่องการงานด้วยแต่อย่างที่บอกไปว่า ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มาแบบโดยด้วยโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับมันก็จะมีปัญหาเข้ามาบ้างในเรื่องของความรู้สึกเพราะบางอย่างมันอาจจะมีเกณฑ์ของการติดติดขัดขัดได้อยู่พอสมควรเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรทับลัคนานะครับมาจากตำแหน่งลาภผลรายได้และมาจากภพเรือนมรณะแสดงว่าตัวคุณเองเนี่ยเวลาจะได้ดีหรือจะไปทำอะไรเนี่ยมักจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในที่ที่เรา อยากจะไปเสมอไปแต่ว่ามันก็ต้องแลกบางสิ่งบางอย่างมันต้องมีบางอย่างให้ต้องจ่ายแบบนั้นเป็นต้นนะครับมีราคาที่ต้องจ่ายเพื่อที่เราจะได้สิ่งที่มันเป็นแบบ อำนาจกับ ตำแหน่งหรืออะไรแบบนี้ครับเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีบางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงกับในเรื่องของการทำงานนะครับบางทีเราก็ท้อใจทุกข์ใจอยู่นะบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราทำงานเหนื่อยเราหนักเราต้องแบกภาระหลายอย่างหลายทางแต่มันก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอะไรที่เราคิดมากวิตกกังวลอยู่กับความรู้สึกหรือเครียดอยู่กับปัญหาสิ่งเหล่านั้นน่ะพยายามปล่อยวางนะครับคุณจะหลุดพ้นได้มีไพ่ปล่อยวางถึง2ใบก็คือเป็นไพ่ Six of Swords นะครับแล้วก็มีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Judgment เนาะมันแปลว่าเราจะสามารถปลดล็อกตัวเองได้สามารถปลดปล่อยตัวเองได้เพื่อเป็นอิสระกับ ความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นอะไรที่เรากำลังจองจำความรู้สึกของเรานะครับในเรื่องของสิ่งที่มันขัดขวางในเรื่องของความเจริญเติบโตการพัฒนามันจะทำให้เราค่อนข้างวิตกแล้วก็เครียดอยู่พอสมควรดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะในช่วงวันที่30ธันวาคมก็คือ D-Day ประมาณสักปลายปีเลยนะครับ ประมาณนั้นมันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดมีความรู้สึกคิดมากวิตกกังวลต่างๆนะครับอาจจะต้องใช้เวลากับการ หาความสุขให้กับตัวเองบ้างเราจะได้ มีความรู้สึกดีๆหลุดพ้นจาก การจองจำบางสิ่งบางอย่างนะครับมากขึ้นมันอาจจะทำให้เรามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้มีไพ่เด็กถือถ้วยบางครั้งเราก็ต้องพยายามหาสิ่งดีๆหรือหา inspiration อะไรก็ได้ที่มันมีความรู้สึกที่ว่าสบายใจนะครับเล็กๆน้อยๆแต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจของเราได้มันทำให้เรามีความรู้สึกอยากไปต่อหรือมีความรู้สึกที่ยังมี พลังงาน energy ที่จะไปสู่ความสำเร็จในสิ่งเหล่านั้นนะครับหรืออาจจะพักผ่อนหย่อนใจบ้างก็ได้เพราะมันเป็นช่วงปลายปีนะครับเราอาจจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยังไงทุกคนก็น่าจะปิดสัก4วันเป็นอย่างต่ำถูกไหมครับ 4 5 6 วันอะไรประมาณเนี้ยบางคนอาจจะไปถึงนั่นเลยก็อาจจะมีการ พักผ่อนไปนะครับมันก็อาจจะทำให้เราผ่อนคลายหรือความเครียดความวิตกของเรานั้นเบาลงจางลงนะครับทำให้เราสามารถหลุดพ้นเพราะไพ่ใบนี้คือไพ่ของการหลุดพ้นจากความทุกข์จากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ที่เราเหนื่อยท้ออยู่กับปัญหาตรงนั้น หรือว่าเราอาจจะสามารถ move on ได้จากความสำเร็จในสิ่งที่เราอาจจะกำลังรอคอยมันอยู่อาจจะได้โอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับมีราชินีถือดาบมาด้วยคุณอาจจะค่อนข้าง คือต้องบอกชาวพฤษภอย่างหนึ่งนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะค่อนข้างยึดติดในเรื่องของ ความรู้สึกอารมณ์สิ่งต่างๆเพราะว่าชาวราศีพฤษภเป็นสถิระราศีเป็นราศีของความเสถียรและเป็นราศีธาตุดินก็จะเป็นคนที่มีความมั่นคงสูงนะครับก็เลยมีความเชื่อใจตัวเองมากเกินไป แล้วก็ยึดติดในบางสิ่งบางอย่างไม่ยอมเปลี่ยนแปลงก็อาจจะทำให้เราค่อนข้างที่จะเถนตรงเกินไปนะครับดังนั้นพยายาม balance สมดุลความรู้สึกถ้าเรายังกำทุกข์กำสุขหรือเรากำลัง ทำอะไรที่มันแบบ ไม่กล้าออกจาก comfort zone ของตัวเองนะครับสี่เหรียญคือการยึดติดอยู่กับ comfort zone ของตัวเองไม่ยอมที่จะก้าวออกจากกรอบไปมันก็อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นหรือมันอาจจะไม่ได้แบบมีอะไรที่ทำให้เรามีความรู้สึกอยากจะไปต่อหรือพัฒนาได้แต่ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่เราจะหลุดพ้นและการปล่อยวางได้มันจะมีช่องทางให้ตัวคุณปล่อยวางแล้วก็ หลุดพ้นจากความทุกข์ตรงนั้นไปได้ หรือความยึดติดตรงนั้นไปได้ทำให้เราสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์นะครับ แบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปปล่อยวางแล้วคุณจะมีโอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆ ได้มากกว่านี้ ทีนี้เราไปดูต่อกันในเรื่องของภาวะการเงิน ภาวะการเงินของคุณเนี่ยได้เป็น Six of Pentacles กับไพ่อิทธิพลใต้สำรับเป็น Three of Pentacles นะครับ คือการเงินของคุณได้ไพ่6เหรียญแล้วก็เป็นไพ่3เหรียญ2ใบนี้เป็นไพ่ดีนะ ถึงแม้จะพลังงานไม่ได้แบบพุ่งกระฉูด แต่อย่างน้อยก็คือมีการงานที่ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมดี การหาเงินหาทองได้ถนัดมือนะครับ มีจับจ่ายใช้สอยได้ balance สมดุลได้ดีพอนะครับ มีโอกาสที่จะได้ในลักษณะของการเงินที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จดีขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะมีเบี้ยปันผลมี เขาเรียกอะไรดีล่ะ เหมือนโบนัสเบี้ยเลี้ยงต่างๆ เพราะมันเป็นปลายปีแล้ว เราอาจจะได้รับโบนัสต่างๆ แบบนี้เกิดขึ้นได้ หรือบางคนอาจจะได้รับเงินพิเศษพิเศษในเรื่องของการทำงานพิเศษเกิดขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ สามารถหมุนเงินได้ สามารถได้รับการสนับสนุนเงินสามารถจะเติบโตและพัฒนาและต่อยอดได้ อาจจะมีคนมาดิวธุรกิจกับคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นก็ได้เช่นกัน มีคนให้โอกาสกับตัวคุณดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ การเงินยังถือว่าสภาพคล่องโอเคดีเลยนะครับนะไม่หวือหวาแต่อย่างน้อยก็หมุนได้ถนัดมือดี แล้วก็รับจ่ายใช้สอยได้อย่างดีนะครับ มีโอกาสดีๆเข้ามาจากไพ่สามเหรียญด้วยเช่นกันและยังมีไพ่ใบนี้คือ Four of Pentacles นะครับ ตัวคุณเองอาจจะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของการเก็บเงิน หรือโฟกัสในเรื่องของการหวงแหนในเรื่องการเงินมากขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ มันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเราจะเก็บสะสม หรือเราจะสามารถ หาสินทรัพย์เพิ่มเติมให้กับตัวเรานะครับ ประมาณนี้มันก็จะได้ลดความเสี่ยงในเรื่องของการ เงินขาดเงินช็อตได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ พยายาม ใช้เงินแบบประหยัดนิดนึงแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นช่วงปลายปีบางครั้งเราก็อยากเที่ยวอยากซื้อของใหม่อยากทำอะไรใหม่ๆก็ได้บางทีมันก็อาจจะหมดเงินไปเยอะ อันนี้เราก็พยายามหวงแหนเรื่องการเงินก็อาจจะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับ ก็ถือว่า balance สมดุลและการใช้จ่ายได้ แต่มีสติกับการใช้จ่ายทุกอย่างก็โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะครับ เพราะนี่เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวม ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ ส่วนใครต้องการดูดวงก็ add ไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ